B เบื่อไหมกับการปรับกล้องมือถือซ้ำๆทุกทีที่อยากได้ภาพสวยแป๊ะ B ข่าวดีสำหรับชาว Galaxy ที่รักการถ่ายภาพ Samsung เตรียมจัดเต็มฟีเจอร์ใหม่ใน One UI 8.5 ที่จะเปลี่ยนชีวิตการถ่ายรูปของคุณไปตลอดกาล มีข่าวลือหนาหูว่า One UI 8.5 ซึ่งคาดว่าจะมาพร้อมกับ Android 16 และเปิดตัวพร้อมกับ Samsung Galaxy S26 Series ในปีหน้า วางจำหน่ายปีหน้านะครับ อดใจรอกันอีกนิด กำลังซุ่มพัฒนาฟีเจอร์ที่เหล่าช่างภาพ Galaxy เฝ้ารอคอยนั่นก็คือการปรับปรุงโหมด Pro ให้เทพยิ่งกว่าเดิม สำหรับใครที่ใจร้อนอยากสัมผัสประสบการณ์ Galaxy สุดล้ำก่อนใครตอนนี้ Samsung Galaxy S25 Ultra ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับ เริ่มต้นที่ 36,900 บาทเท่านั้น ลองเข้าไปดูรายละเอียดและโปรโมชั่นได้ที่ Shopee https://geeko.asia x และ Lazada https://geeko.asia v9 83 นะครับ B และฟีเจอร์ใหม่ที่ว่ามันดียังไง B จากการขุดคุ้ยโค้ดใน One UI 8.5 เวอร์ชันล่าสุด โดยทีมงาน Android Authority พบว่า Samsung กำลังจะเพิ่มฟีเจอร์ที่เรียกว่า Presets หรือการตั้งค่ากล้องล่วงหน้า ฟีเจอร์นี้เป็นสิ่งที่ผู้ใช้งาน Samsung เรียกร้องกันมานานแสนนาน และในที่สุด Samsung ก็ใจดีจัดให้ พูดง่ายๆก็คือฟีเจอร์นี้จะช่วยให้เราสามารถบันทึกการตั้งค่าต่างๆ ในโหมด Pro ที่เราปรับแต่งเองไม่ว่าจะเป็นค่า ISO ความเร็วชัตเตอร์ Shutter Speed ค่าสมดุลแสงขาว White Balance ระยะโฟกัส Focus Length และการปรับแต่งโทนสีต่างๆ Saturation Contrast Highlights Shadow เก็บไว้เป็นโปรไฟล์ส่วนตัว B แต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้ง่ายแค่นั้น B Presets เหล่านี้ไม่ได้มีไว้แค่บันทึกเท่านั้น แต่เราสามารถสร้าง Presets สำหรับสถานการณ์การถ่ายภาพที่แตกต่างกันได้ด้วย ลองนึกภาพว่าคุณสามารถสร้าง Preset สำหรับถ่ายดาวตอนกลางคืน โดยตั้งค่า ISO สูงๆ และ Shutter Speed นานๆ หรือสร้าง Preset สำหรับถ่ายภาพกีฬาโดยเน้น Shutter Speed ที่รวดเร็วเพื่อจับภาพการเคลื่อนไหว หรือแม้แต่ Preset สำหรับถ่ายภาพบุคคลในสตูดิโอ โดยปรับ White Balance และโทนสีให้ผิวสวยเป็นธรรมชาติ B และมันจะช่วยประหยัดเวลาได้ยังไง B เมื่อคุณเจอสถานการณ์ที่ต้องการถ่ายภาพนั้นๆ คุณก็แค่เรียกใช้ Preset ที่ตั้งไว้ได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลามานั่งปรับค่าต่างๆ ทีละอย่างเหมือนที่ผ่านมา มันเหมือนกับการมีสูตรลับในการถ่ายภาพสวยๆ ที่คุณสามารถหยิบมาใช้ได้ทุกเมื่อ B และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ B ข้อมูลยังระบุอีกว่า Preset เหล่านี้ใน One UI 8.5 จะสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะใช้กับเลนส์ตัวไหนโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Wide Ultra Wide Telephoto หรือแม้แต่กล้องหน้า นั่นหมายความว่าคุณสามารถสร้าง Preset เฉพาะสำหรับเลนส์แต่ละตัวเพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ B แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือ B มีข่าวลือว่า Samsung อาจจะเพิ่มความสามารถในการแชร์ Preset เหล่านี้ให้กับผู้ใช้งาน Galaxy คนอื่นๆ ผ่านฟีเจอร์ Quick Share ได้อีกด้วย ลองจินตนาการว่าคุณสามารถแบ่งปันสูตรลับการถ่ายภาพสวยๆ ของคุณให้กับเพื่อนๆ ได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัส B ตรงนี้อาจเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเห็นต่างได้นะครับ B บางคนอาจชอบที่จะเก็บสูตรลับไว้ใช้เองมากกว่า แม้ว่าการอัปเดต One UI 8.5 Beta ที่คาดว่าจะเริ่มในเดือนพฤศจิกายนอาจมีการเลื่อนออกไปบ้าง แต่การค้นพบโค้ดที่เกี่ยวข้องกับฟีเจอร์ Presets นี้ใน One UI 8.5 รุ่นทดสอบ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีว่า Samsung กำลังพัฒนาฟีเจอร์นี้อย่างจริงจัง เพื่อตามให้ทันคู่แข่งในตลาดที่หลายแบรนด์มีฟีเจอร์นี้ไปแล้ว และเป็นการยกระดับประสบการณ์การถ่ายภาพระดับมืออาชีพบนมือถือ Galaxy ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกขั้น ที่มา Android Headlines https://www.androidheadlines.com/2025/10/samsung-one-ui-8.5-pro-mode-presets-camera-controls.html B คำถามชวนคิด B คุณคิดว่าฟีเจอร์ Presets นี้จะช่วยยกระดับการถ่ายภาพบนมือถือ Galaxy ได้จริงหรือไม่ และคุณอยากจะแชร์ Presets ของคุณให้กับคนอื่น ๆ หรือจะเก็บไว้ใช้เองมากกว่า ลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ